แม้จะเป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้นนะครับสำหรับการนำยาบ้าถอดออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษร้ายแรงประเภทหนึ่งแต่ก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์มาพอสมควร
ค่ะ
ประเทศไทยพร้อมหรือไม่กับเรื่องนี้ แล้วแนวคิดนี้ส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรกับประเทศไทย ฟังมุมมองรอบด้านไปกับคุณเนื้อแพรพงษ์สุวรรณครับ
สองทศวรรษมาแล้วที่รัฐบาลเปลี่ยนชื่อยาม้าที่มีส่วนผสมหลักคือแอมเฟตามีนเป็นยาบ้าแล้วย้ายประเภทจากวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักตลอดมารัฐบาลหลายชุดใช้เรื่องนี้เป็นแคมเปญหาเสียงด้วยการประกาศสงครามกับยาเสพติด ใช้มาตรการปราบปรามอย่างรุนแรงเข้มข้นทุกรูปแบบเน้นการจับกุมคุมขังลงโทษ แต่ผลที่ออกมากลับไม่ได้ทำให้ยาบ้าหมดไป หนำซ้ำยังเพิ่มปริมาณมากขึ้นอีก เหตุนี้เองทำให้กระทรวงยุติธรรมภายใต้การนำของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้เสนอแนวคิดใหม่ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ส่วนหนึ่งคือกฎหมายยาเสพติด นะฮะว่าเรานี้แก้ปัญหายาเสพติดด้วยผมใช้คำว่านโยบายการปราบ การใช้วิธีบังคับ แล้วก็นำสู่ การเป็นผู้ต้องขังคือติดคุกนำสู่เรือนจำบังคับทางกฎหมาย ของเราหนึ่งเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดเนี่ยมันส่งเข้ามาในเรือนจำทั้งสิ้นนั่นคือปัญหาที่ผมผม เราก็มาคิดกันว่าเราต้องการใช้วิธีการอื่น หรือเราจะแก้อย่างไร เราก็มาศึกษาต่างประเทศแล้วก็เห็นว่าเขาเขาไม่ใช่การปราบเขาใช้วิธีการบำบัดและการฟื้นฟูเป็นหลัก
แต่ข้อเสนอนี้ถูกโจมตีจากหลายฝ่ายจนกลายเป็นกระแสคัดค้านโดยเฉพาะการปลดยาบ้าออกจากบัญชียาเสพติดแล้วเปิดให้ใช้ยาบ้าในฐานะแอมเฟตามีนได้เพื่อตัดวงจรการค้าที่เป็นผลประโยชน์ก้อนโตในปัจจุบันเพราะฝ่ายที่คัดค้านมองว่านี่คือนโยบายยาบ้าเสรีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ซึ่งทำวิจัยเรื่องอุปทานและอุปสงค์ของยาเสพติดมองว่า นโยบายนี้เร็วเกินไปหากจะเริ่มทำทันทีในขณะนี้เพราะมีผลเสียค่อนข้างสูงในการใช้ยาบ้าอย่างเสรี สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆตามหลักเศรษฐศาสตร์คือจะมีการใช้แอมเฟตามีนหรือยาบ้ามากขึ้นโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้มีวิจารณญาณเพียงพอ แต่สิ่งที่เห็นด้วยคือนโยบายการจัดการยาเสพติดโดยใช้โทษอาญาที่รุนแรงเป็นนโยบายที่ไม่ได้ผลและเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาชญากรรมกลายเป็นแรงจูงใจให้คนบางกลุ่มกล้าเข้าไปในวงจรค้ายาเสพติด
นโยบาย การจัดการกับยาเสพติดด้วยความรุนแรงเนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่ได้ผลนะครับ มันไม่ได้ผลทั้งในจากมุมมองของสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ไม่ได้ผลจากมุมมองในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับ การที่ว่าเอาคนที่ฝ่าฝืนโดยเฉพาะผู้เสพนะครับไป ไปติดคุกเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา การที่ว่ารัฐเข้าไปแทรกแซงในตลาดยาเสพติดนะครับไม่ได้ให้มีการซื้อขายเหมือนกับ สินค้าทั่วๆไปเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีส่วนช่วยลดปริมาณการใช้ในตลาดได้จริงนะครับซึ่งนี้เป็นข้อดีแต่สิ่งที่แลกมาเนี่ยก็คือราคาของยาที่สูงขึ้น
อีกปัญหาหนึ่งที่ยังมีการพูดถึงกันน้อย คือยาบ้าที่ระบาดอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ คือชนิดเดียวกับยาม้า หรือยาขยันในอดีต ซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแอมเฟตามีนหรือไม่ เพราะหากไม่ใช่ ย่อมหมายความว่าการปลดล็อกยาบ้าจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยให้เหตุผลว่ามันคือแอมเฟตามีน ซึ่งทั่วโลกไม่จัดประเภทเป็นยาเสพติด แต่เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนั้น ย่อมไม่ถูกต้อง และอาจไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร นอกจากการเปิดให้ประชาชนสามารถซื้อหายาบ้ากันได้อย่างเสรี ดูเหมือนการเปลี่ยนนโยบายแก้ปัญหายาเสพติดครั้งใหญ่ของกระทรวงยุติธรรม ยุคพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ยังมีอีกหลายประเด็นปัญหาที่สังคมต้องการคำตอบ ณัฐกฤต โรจนะหัสดินถ่ายภาพ เนื้อแพรพงสุวรรณ ทีมพิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน
ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าการลงโทษทางกฎหมายยังเป็นมาตรการในการแก้ไขที่ปลายเหตุ แต่จุดสำคัญคือต้นเหตุตั้งแต่คนเสพตั้งแต่ผู้ที่ค้ายาเสพติด
ค่ะ
ทุกวันนี้เราจริงจังกับการแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหนครับ
อืมก็ต้องให้ความรู้กันเพิ่มเติมด้วยนะคะ